อ่ะมาต่อกันเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ในเอ่อ Lego Jurassic World ใน part ของ Jurassic Park ใช่ไหมเออซึ่งเออ part ที่แล้วเราทำอะไรวะเราหนีออกมาใช่เราหนีตายแบบชิบหายวายวอดเลยเอ้ยเอาเชี่ยเข้าแล้วไอ้สัตว์เออรู้หรือเปล่าว่าไทรเซราทอปนั้นเออเป็นสัตว์มีเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยล่ะ ว้าวแจ๋วไหมล่ะไม่ไม่ใช่สัตว์มีเขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกไดโนเสาร์ตัดฉากมาที่บริษัท InGen แบบกระต๊อบเล็กๆที่ไม่มีแมวไม่มีหมาแล้วก็ไม่มีไดโนเสาร์ห้ามมีแอปเปิลด้วยโอเค แล้วก็บินข้ามมาจอดไว้โอเคเอ้ยเชี่ย นี่มันมิสเตอร์คาใช่คาปะวะ เออได้ใช่แหละโอเค อืมผ่านอืมสวยเงาโอเคเอียน
Fifteen years ago, John Hammond had a dream.
เออสิบห้าปีที่แล้วนะจอห์นแฮมมอนนั้นได้มีความฝัน
John Hammond's dream
เฮ้อ
reimagined will come true.
และตอนนี้ความฝันของจอห์นแฮมมอนนั้นก็ได้เป็นจริงขึ้นแล้วในคืนนี้
Mega attract.
ฉันจะขอเออเปิดจูราสสิกปาร์คฮะเฮ้ยยานมาแล้วเอออะไรนะอะไรยานมาเอ้ยเชี่ยเรือมาหนีแล้วหนีแล้วเฮ้ยเชี่ยไม่อะไม่ได้อยู่ในสคริปต์นี่ว่ะแล้วมันก็วิ่งหนีกันอุ้ยแม่งแหกมาเลยอุ้ยหอแตกไอ้เหี้ยเอ้ยโดนลบอืมไอ้เหี้ยโอ้เหี้ยนหมดเลย เอส เอส Venture เออเชี่ยมันเกิดเชี่ยอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยเชี่ย ป้ายไอเจน เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วโอเค ว่าแต่เออมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเออโอเคเป็นไรไหมเพื่อนกูมาช่วยแล้วออกมา เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยดึงอยู่กำลังดึงมึงออกมาเออโอเค เฮ้ย โอ้โหกูเป็นอิสระแล้วขอบคุณเพื่อนไอ้เหี้ยขอบคุณมึงมากเลยโอ้โหกูไปแดกข้าวละไอ้เหี้ยมึงเพลินจังวะน่ะไปเราโดดข้ามไป ฮึบฮึบเฮ้ยคุณผู้หญิงไปแล้วหรือเปล่า เออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ตอบกูดิไอ้เหี้ยเฮ้ยตรงนั้นทำอะไรอ่ะเฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะเออตรงนี้ไม่ได้หาขาดคันลังโอเคต้องไปหาคันลังมาอืออืออือนี่กูเจอละแล้วเขาช่วยกันอยู่เราปล่อยให้เขาดึงกันไป เราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนี่ดึงมาดึงมา เออว่าแต่มันเป็นการขึ้นหรือเป็นการหมุนเนี่ยนี่กูไม่ได้ขึ้นนี่หว่า โอเค เฮือหมุนมานี่แล้วเรามา drop ไปตรงนี้แบบนี้โอเคสวยงามไอ้เหี้ยไปเช็ค cargo เดี๋ยวนี้เลยไอ้เหี้ยบางทีอาจจะมีเออคนในกลุ่มอยู่ข้างล่างก็ได้โอเค ส่วนเราก็ต้องเข้าไปในเรือเพื่อไปเช็คข้างในเชี่ยเอ้ยกูว่าในเรือแม่งต้องบรรทุกเหี้ยอะไรมาสักอย่างแน่ๆเลยมาแล้วมืดมา เปิด flare มีบันไดให้ขึ้นโอเคขึ้นมาได้ผู้หญิงตามผมมาเลย ว่าผู้หญิงนี่เป็นใครวะเนี่ยไม่เคยเจอหน้าเลย อืมอืมในกล่องนี้มีอะไรอ่ะไม่มีอะไรนอกจากเลโก้แตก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 โอ้ยเคลียร์ของเยอะเลยโอ้โหตรงนี้กูต่อยเพลินเลยดิประกอบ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 สร้างเป็นบันไดขึ้นไปบนเครนโอเคเราต้องเหมือนต้องต้องเอาเครนไปยกอะไรสักอย่างแน่ๆ ขึ้นไป ขึ้นเครนต่อโอเค แหวบนี่คือเครนเออเราต้องยกอะไรอะ ว่าแต่กูทำอะไรของกูอยู่เนี่ยอ้าวเฮ้ยกูไม่ได้บังคับนี่วะไอเอียนมึงทำอะไรอ๋อจะยกหลังคาออกมาหรืออ้าวเฮ้ยไม่ใช่นี่วะเออผมบังคับได้อ๋อโอเคยกคอนเทนเนอร์ที่ทับคนออกมา สวยงามสวยงามสวยงามความคิดดี drop ตัวลงไปแล้ว drop ตัวลงไปแล้วปัก ล็อก ดึงขึ้นสวยงาม วู้ฮู้ขอบคุณมากว้ายขากูโดนเครนทับแต่ไม่เป็นไรเลยกูวิ่งได้เหมือนเดิมทำได้ไงวะเฮ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่ามันต้องมี something เฮ้ยจะร่วงอุ้ยชิบหายหักครึ่งเฮ้ย มันคือไส้กรอกนี่มีแต่ไส้กรอกเต็มหมดเลยเกมเหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรกับไส้กรอกเนี่ยไอ้เหี้ยโดดลงมาเหยียบบนคอนเทนเนอร์แล้วก็ลงมาที่พื้นตรงนี้ตัวนี้ไปได้กระโดดขึ้นทีนึงเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร โอเคตรงนี้อุ้ยแม่งเปิดหน้ากูมึงห้ามอยู่นี่นี่เป็นเขตห่วงห้ามห่วงพ่อมึงอะมึงเปิดหน้ากูก่อนอืมอืม สู้มันคุณผู้หญิงโดดทุบพื้นไอ้สัตว์ โอเคเราไม่มีที่แงะเราต้องกระโดดขึ้นไปข้างบนดึงทางลงมามากูเองกูผู้ชายเดี๋ยวกูนำให้กูมาแล้ว เปิดแม่งก่อนเลยผู้หญิงกูก็ไม่เว้นอืมอืมนี่แน่ไอ้เหี้ย อืมอืมไอ้เหี้ยเอ้ยทุบกล่องหวดแม่งเตะทุบหวดฟาดเตะตีแล้วก็ประกอบเลย ปับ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 โอเคไปได้ โอ้โหโอเคที่กระโดดสระน้ำเชี่ยกูไม่เข้าใจเลยโอเคกูโง่เกินอีกแล้วพ่อกูฉลาดกว่าเยอะเลยโอเคนั้นเราเปิดเลยโอเค เปิดได้ เฮ้ยมึงไม่ใช่คนในกลุ่มไม่ใช่กลุ่มแล้วไงอ่ะกูฆ่ามึงได้อ่ะอืมไอ้เหี้ยเตะกระจายหมดอ่ะโอเคตรงนี้อืม เออเป็นคณิตศาสตร์เออขวาบนขวาล่างแล้วก็ซ้ายบน โอเคเอียนมันเก่งคณิตศาสตร์นี่หว่าเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหม ถ้าคณิตศาสตร์ชีวิตจริงผมง่ายขนาดนี้ผมคงจะฉลาดไปนานละอือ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 โอเค รีบเปิดมาสวยงามไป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  วิ่ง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 โอเคตรงนี้เออเหมือนว่าต้องดันกล่องมาแน่ๆโอเคแต่เราข้ามไปไม่ได้ดังนั้นเราจึงต้องประกอบทางให้คุณผู้หญิงนั้นข้ามไปโอเคถึงเวลาคุณผู้หญิงออกโรงบ้างแล้วล่ะไปเลยวู้ฮู้ซาร่ามาแล้ว เฮ้ยฉันไม่ชอบที่นี่เลยฮะเดี๋ยวนะมันคือซาร่าอ๋อซาร่าโอเคคน part ที่แล้วนี่หว่าไอ้เหี้ยกูลืมได้ไงเนี่ยโดดข้ามโอเคสวยงามดันไปให้เอียนมา เอียนไปตามมึงตามกูมา รอบนี้กูนำเองอืมอืมอืม เฮ้ยทำเหี้ยที่นี่ต่อยมามึงไงถามได้ ชกกับพวกมึงเนี่ยแหละกูต่อยตัวกระจายอ่ะอืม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  อีดอกทองอืม มึงด้วยไม่ชอบหน้ามึงมานานแล้วไอหัวน้ำเงิน ใส่หมวกหาพ่อมึงเหรอ โอเคขณะมืดเราจะเข้าไปเก็บของโอเคผมมาเก็บของแล้ว ได้มาแล้ว แล้วก็ warp ออกมาเลยแบบรวดเร็วแล้ววิ่งต่อเฮ้ยพวกมึงอะ surprise attack ไอ้เหี้ย รีบๆสร้างทางเฮ้ยใกล้แล้วเพื่อน ใกล้แล้วอีกนิดเดียว โอเคอันนี้เราต้อง boost โอเคเราจะ boost เอียนขึ้นไป เพื่อมาแล้ว มาช่วยแล้ว เฮ้ยเชี่ยอย่าอย่ากดไม่นะเชี่ยแม่งกดแล้ว เอ้ยเชี่ยเอ้ยเราจะมาหยุดยั้งอุ้ยเชี่ยเอ้ยไทแรนโนซอรัสเล็กโผล่มาแล้ว ลายสีน้ำเงินตัวนี้ด้วยที่เคยช่วยเราจาก part แรก ไม่ใช่ภาคแรกภาคแรกเออ อ่าหนีแล้วทุกคนอ่าช่วยด้วยไอ้เชี่ยเอิร์ดนะแม่งกดปุ่มไอ้เชี่ยเอ้ยอ่าโดดลงน้ำ ฉันล่องเรือมาเฮ้ยล่องเรือเหี้ยอะไรกัปตัน เฮ้ย
We're gonna need a bigger boat.
เราต้องมีเรือใหญ่กว่านี้ว่ะทำไมมีปลาตัวใหญ่เหรอไหนวะเฮ้ยปลาพ่อมึง อ่าหนีแล้วไอ้เหี้ยโอ้แม่งพังป้ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถคันนี้ไวได้แค่นี้แหละเฮ้ยดิฟอ่ะเราก็ล่วงไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยวิ่งกูจะโดนแหละอู้โดนหลบยี่เครอดมึงรอดแล้วไอ้เหี้ย อ่า กูจะแดกคน
All the containment equipment is here.
เฮ้ยชิบหาย
We've got to get back to the dock.
แล้วไอ้เหี้ยคอนเทนเนอร์ทุกอย่างนี่แม่งมีอุปกรณ์ เยอะหมดเลย
Where's the infant?
It's in a secure facility.
Infant อยู่ไหน
Why?
ฮะทำไมอ่ะมึงถามถึงเรื่องนั้นทำไม
Where's the facility?
ฮะโรงงานอะไรมันอยู่ไหน แล้วเราก็ขับแหกรถมาที่จูราสสิกปาร์ค กลับมาที่โรงงานแล้วเราก็ขับออกไป
Follow the screams.
เออได้ของเลยเหรอ ฮ่าฮ่าเฮ้ให้เราไปไหนอ๋อให้ตามเสียงกรีดโอเคแล้วก็มีเสียงกรีดมาถอยหลังกระแทกเออรถกูเพิ่งซื้อมาอุ้ยรถแหกกระจายพังหมดเลยเออคนวิ่งอ่าช่วยด้วยแม่งแดกอ่าไฟจราจรเฮีย พิซซ่ามาส่งแล้วส่งเฮียอะไรหนีก่อนเอาไก่ไปนี่กระแทกเฮ้ยพิซซ่าผมฮะมีไก่เหรอเฮียเฮ้ยเชี่ยไก่หมดแล้วเอาไงดี อ๋อลูกบอลทับไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยเหี้ยหนียังไงก็รอดเฮ้ยข้างหลังกูมีลูกอ๋อไปเอาลูกมันมาล่อมันไอ้เหี้ยเราแม่งฉลาดสัตว์ โอเคฉากขับรถอืมกูละชอบชอบนี่ซานดิเอโก street เฮ้ยเฮ้ย drift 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 ขับขับ drift drift โยกขวาให้ไม่โดนกูเฮ้ยเฮ้ยมันมามันมาเฮ้ยหลบหลบอุ้ยกูรอดได้ไงอ่ะกูรอดได้ไงมาดิมึงชนกูมาจะได้หลบถูกชนกูมา มึงชนกูมาหลบ หลบไว้ก่อน หลบกูหลบนี่เป็นไงไอ้สัตว์เฮ้ยวิ่งหลบทางนี้นี่ไอ้เหี้ยหลบได้เฮ้ยไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ตัวข้างหลังมันเหมือนจะชอบนะอยู่บนรถเนี่ยมันสนุกดีเฮ้ยเฮ้ย หลบหลบมานี่ก่อนหลบมานี่ก่อนเฮ้ยฉีกฉีกฉีกโอเคเฮ้ยฉีกว้าวเกือบแล้วเย้ยแต่แค่เราขับหลบรถได้หมดเลยเอียนมึงขับรถเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเป็นด็อกเตอร์นะมีอะไรไม่ไปแข่งรถวะเฮ้ยหลบอุ้ยเชี่ย รถขนน้ำมันชนเต็มๆเลยเฮ้ย อู้เชี่ยมือชิบหายอู้ชิบหายแล้วโอเคขับต่อ แล้วตื่นแล้ว ฮะตื่นนี่อะไรอุ้ยชนชนอุ้ยชนเฮี้ยหมดเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคเฮ้ยมีล้อโอ้ลูกบอลโอ้เฮ้ยมีทางขึ้นกูอดขึ้นไอ้เหี้ยลืมไม่กูน่าจะกลับไปขึ้นก่อน โอเค เฮ้ยตำรวจเต็มเลยตำรวจเต็มเลยดิฟ อีเอียนดิฟยิดเคไอ้เหี้ยเอ้ยเขามีแต่โตเกียวดิฟไอ้เหี้ยนี่เฮ้ยเอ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 ้ยอย่าเข้ามาใกล้กูอย่าเข้ามาใกล้กูกูจะหนีกูจะหนี เฮ้ยหลบเก็บหลบ เฮ้ยฉีกหลบแล้วด่วน มันพูดมาแล้วหลบว้าวสวยงาม หนีแล้วทุกคนหนีแล้วคนพลเมืองก็วุ่นวายเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอข้างหลังไงไอ้เหี้ยไดโนเสาร์มันไล่อะแท็กซี่รับเปล่ารับอีอะไรแท็กซี่คนหนีกันแล้วโว้ยดิฟเอียนดิฟอีกรอบหนึ่งนี่ปาดไปรษณีย์ไปรอบหนึ่งเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย โอเคเราต้องคงจะต้องกระโดดขึ้นไปโอเคเราเออเอออุ้ยอุ้ยมันชนมันชน ฮ่าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวเป็นๆใช่แล้วเพื่อนมึงมึงพูดถูกแล้วเอ้ยคนแม่งโบกมือว้าวว้าวเขาไม่ได้วู้กันเขาขอช่วยเหลือชิบหายเฮ้ยขึ้นแหลม เท่ๆไป นี่เหินแบบหล่อๆไงละมึงไอ้สัสโอเคไงต่อเฮ้ยหลบกองหลบกองโอเค เออข้างหน้าทางตันชิบหายละเอียนทางตันว่ะ อุ้ยไม่ตันแล้วแม่งสร้างทางใหม่เออสวยงามโดดข้ามรถไปเอาตัวเอาตัวจิ๋วไปด้วย
Here we go.
โอเคมาพร้อมนะ อืมเฮ้ยมึงเก็บไว้ได้ไงอ่ะเชี่ยมันตามมาข้างหลังแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยโอเคแม่งตามมาแล้วเออเราก็เอารถเข็นมาเข็นไดโนเสาร์ตัวจิ๋วไป โอเค อ๋อไดโนเสาร์ที่เราบอกว่าขาเคยหักป่ะไอ้ที่ขาหลุดอ่ะฮะเชี่ย
Doctor Malcolm!
ด็อกเตอร์มัลคอม
What have you done with it? I want that infant!
มึงทำเหี้ยอะไรกับไอ้ตัวจิ๋วอะฮะ ฮะ หึ เออ มึงไอ้เชี่ยมึง มึงซนจังวะไอ้เชี่ยเป็นกูกูไม่อยู่แล้ว ฮะ โอ้เชี่ยนี่ไงมันกำลังเล่นเลยอืมมานี่ ไอ้จิ๋วมานี่ก่อนไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจิ๋วโอ้เชี่ยแม่งไม่ใช่แค่ตัวจิ๋วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นอ่าเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยแล้วมันก็โดนตัวจิ๋วเล่นไปจนได้อ่าอ่า อ่า ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์พวกนี้นี่ต้องการเอาชีวิตรอด เฮ้ยไม่ได้ช่วยความหวังของพวกเรา ให้พวกเราคงจะต้องหนีออกมาแล้วก็ปล่อยให้พวกเขาใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ ไอ้เหี้ยนี่โดนจับเป็นของเล่นเด็กไอ้เหี้ยไอ้พวกนี้ตีเทนนิสกัน เฮ้อ พวกเขาจะหาทางเอาชีวิตรอดเองเหยียดเคนกตัวนี้ผมลืมชื่อว่ะมันชื่ออะไรวะเคยเจอในอาร์คสำหรับใครที่รู้บอกผมได้นะอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยคำรามด้วย เป็นฉากจบที่ดี มึงเก็บเก็บมึงเก็บไว้ที่ไหนอ่ะ อืมเหยียดเคจบแล้วอู้หู เอ้ยเหี้ยภาคนี้จับว่าเป็นภาคที่ดีเหมือนกันโอเคเดี๋ยวจะไปปิดคลิปข้างหน้าแล้วกันนะรู้หรือเปล่าว่าเออทีเล็กตัวโตนั้นมีน้ำหนักถึงสองล้านแปดแสนแปดหมื่นเลโก้เลยทีเดียวอ่ะเหี้ยเอ้ยแม่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ วู้เชี่ยนี่คืออะไรอ่ะ โอเคจูราสสิกปาร์คนี่คือเราจะกลับไปเล่นภาคหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีต่อในภาคที่สามโอเคเออผมก็งงอยู่ว่าภาคสองมาและภาคสามจะมาได้ยังไงโอเค จบไปแล้วกับเออ Jurassic Park The Lost World ก็คือ Jurassic Park ภาคที่สองนะเออสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ที่ผมเล่นก็ฝากกดไลค์กด subscribe อะไรต่างๆไว้ด้วยเออคิดเห็นยังไงบอกผมได้ทันทีบอกเลยว่าไม่มีติพร้อมตอบตลอดสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันในภาคสามเจอกัน part หน้าผมไปละ